ครับเมื่อนี้ผมก็ได้ติดตามทีมงานในพญกีมาว่านเขา แห่งหน้าปีหกสิบสี่ครับเมื่อนี้ครับ ไปติดตามชมเลยครับ เพราะว่าหลังจากเพิ่นไถหน้าหุดแล้วเพิ่นก็สิปล่อยให้มันแห้งไว้แบบนี้แหละครับแล้วก็ เพิ่นก็สิมาว่านเขาแห้ง หน้าปีต่อครับ หลังจากว่านแล้วแล้วเพิ่นก็สิมาไถกบครับพี่น้องครับ ไถกบเพื่อ บ่ให้หนูให้แมลงให้นกมันมาตอมกินมากินเข่าครับก็เลยต้องไถกบให้มันไปลงไปอยู่ข้างล่างครับ พอฮอดฤดูฝนมา น้ำก็สิซึมลงไปข้างล่างเขาก็สิงอกขึ้นมาครับ ก็คาดเดาบ่ได้ครับว่ามันจะได้ผลหลายหรือผลหน่อยส่ำใดครับ กะธรรมดาล่ะครับเดี๋ยวก็ต้องมีการมาซ่อมแซมครับ ก็ต้องมาซ่อมแซมเอาครับ ครับตอนนี้ทีมงานยายกีกำลังว่าน เขา หอมมะลิยั่วลอยหาอยู่ครับเขาหน้าปีหกสิบสี่ครับตอนนี้ว่าน เขาแห่งของหน้าบ่าวเอ็มครับ บ่าวเอ็มคนขยันผู้สาวไม่แห้งไม่หมายบ่สนครับ ตอนนี้กำลังว่านเขาอยู่ครับครับผู้ใดติดต่อเพิ่นกับมาเด้อครับทีมงานยายกี บ้านแมดนี่แหละครับบ้านเขาหน้าปังหน้าปีหน้าดอนหน้าลุมหน้าลางในเมิดครับ หน้าน้ำหน้าตมเพิ่นว่านในเมิดครับ ว่านปุ๋ยก็ได้ครับพี่น้องครับ นี่ละเจ้าของหน้าผู้รูปรอ กำลังทำหน้าที่แบกเข่าไปส่ง แบกเข่าไปส่งไงกีทีมงานไงกีให้เพิ่นว่านเข่าให้แล้วเพราะว่าใกล้สิแล้วแล้วเข่าหมดถังก่อน นี่นะบ้าวเอ็มครับ หลังจากที่ผมพาพี่น้องไปเบิ้งเพิ่นว่านเขาแห้งเรียบร้อยแล้วครับบาดนี้ก็ ผมกติพาพี่น้องมาเบิ้งเพิ่นปั้นครับปั้นเอาเข่าลงครับ ปั้นให้เข่าลงดินครับเพราะว่าเพิ่นว่านเข่าแห้งครับ หน้าปีหกสิบสี่ครับ ไปติดตามชมเลยครับ ครับมาชมต่อครับ ตอนนี้บ้าวอ้วนกำลังขับรถคูโบต้า ปั้นดินอยู่ครับ คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ครับ หลังจากว่านเขาเราก็จะปั้นดินในแบบนี้นะครับ มาปั้นในเขาลงดินครับหน้าปีหกสิบสี่ครับ หลังจากคนว่านครับไปแล้วครับ ปั้นเรียบร้อยแล้วก็ รอฝนอย่างเดียวครับบาทนี้ก็ไม่ต้องไปเฮ็ดหยังครับ เดี๋ยวรอฝนในน้ำ ชุ่มชื้นลงไปข้างใต้เดี๋ยวเขามันก็เกิดงอกออกมาเองครับ คูโบต้าเป็นกิวการเกษตรครับ ตอนนี้กำลังใส่โรตารี่ปั้นดินอยู่ครับ ปั้นเพื่อที่ให้เขาลงไปอยู่ใต้ดินครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮาว่าปั้นนี่ มันจะมีข้อเสียอยู่ครับพวกนกพวกแมลงพวกหนูมันจะมาเก็บกินครับ ผลผลิตของเฮาครับ ฉะนั้นเฮาก็ต้องปั้นลงไว้ในดินไว้ครับ เพราะว่าสัตว์ ต่างๆทุกชนิดแหละครับมันก็จะอาจจะ ขุดดินกินลำบากแง่จังน้อยครับ ถ้าเกิดว่าเข้ามาปั้นไปลงอยู่ใต้ดินแล้วปั้นเขาลงไปอยู่ใต้ดินแล้วครับ เขาก็สำบายใจได้ครับ ครับบานี้เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ้งเอบ้าววนไปปั้นแปลงไม้ต่อเด้อครับ นี่แหละครับเพิ่นก็สิใส่โรตารี่ปั้นแบบนี้นะครับ ต้นตะไคร้ครับเพิ่นก็ปลูกไว้แบบนี้นะครับ ต้นตะไคร้แต่ว่าบ่ตายครับโดนแดดดินบ่มีน้ำก็บ่ตายครับ นี่แหละครับทีมงานพ่อใหญ่กีใหญ่ลุงเพิ่นก็มาว่านข้าวแห้งไว้แบบนี้แหละครับนี่แหละครับเมล็ดข้าว ว่านข้าวแห้งครับหน้าปีหกสิบสี่ ว่านแล้วแล้วเพิ่นก็จะใส่รถปั่นลงดินอีกที่หนึ่งครับนี่ครับ ตอนนี้บ้าวอ้วนกำลังปั่นอยู่ครับตอนนี้ครับ บ้าวอ้วนปั่นหน้าบ้าวเอ็มครับ บ้าวเอ็มไม่ห้างแม่ไม้ ผู้เล็กผู้สาวน้อยบ่มักครับ มักอยู่คนเดียวครับ แต่ว่าบ่ฮู้สิต่างกับบ้าวอ้วนครับรถคูโบต้าบ่ครับ เอาครับผมจะจ่ายไปก่อนเด้อบ้านนี้ เสือว่าสิมาเบิ้งบ้าวอ้วนขับรถหมดนี่ก็ เบิ้งไงเบ่เริ่มเลยครับ อาจใช้เวลาโดนครับ ผมก็จะให้พ่อให้พี่น้องเบิ้งพ่อเป็นพิธีครับว่า ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก่อนครับพี่สาวแม่เด้อครับ ก็ขอให้ทุกคนปลอดโควิดครับเจอกันใหม่เด้อครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม